โอ้โหขนมปังแผ่นนั้นน่ากินจังเลย
พี่ฝนก็กลายเป็นขนมปังเหมือนกันเหรอ
ฮะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนั่นขนมปังพี่เอกเหรอ
<laughs> นั่นขนมปังพี่ฝนใช่ไหมนะ
ใช่แล้วใช่แล้วแล้วทำไมอยู่ดีๆตอนนี้พวกเรากลายเป็นขนมปังแบบนี้น่ะ
เพราะว่าที่นี่คือโลกแห่งขนมปัง
ฮะโลกแห่งขนมปังเหรอ
ใช่แล้วปังเวอร์
ฮะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนโอ้โหจริงด้วยเพื่อนเรากลายเป็นขนมปังหมดเลย
เหมือนกับว่าเราจะถูกย้ายไปที่อื่นแล้วพี่ฝน
ฮะจะย้ายไปที่ไหนนะพวกเรา
ไปที่ map ชื่อว่าจอห์นนี่เดอะซัน
ฮะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนแย่แล้วทำไมขนมปังแผ่นนั้นไหม้หมดเลย
ระวังหน้าหนีเร็วใครที่เป็นขนมปังสีดำเขาจะมาเผาเรา
จะมาเผาเราทำไมอ่ะ
เราจะได้กลายเป็นขนมปังปิ้ง
ฮะขนมปังปิ้งงั้นเหรอ
แย่แล้วพี่ฝน
ฮะแย่แล้วเหมือนกันตอนนี้พี่ฝนเหมือนถูกใครไล่ตาม
ตอนนี้พี่เอกกลายเป็นขนมปังสีดำไปแล้ว
ขนมปังปิ้งงั้นเหรอ
เออเนื่องจาก
แย่แล้ว
เนื่องจากเป็นขนมปังปิ้งพี่เอกแกจะต้องไล่เผาคนอื่นด้วยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วแย่แล้วต้องหนีก่อนตอนนี้พี่ฝนถูกปิ้งไปแล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
เป็นไงบ้างอ่ะ
ตอนนี้ใช้ skill พิเศษปกป้องเพื่อนๆมีดาวกระจาย
พี่ฝนอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ไม่บอกยังไงเราก็ไม่บอก
บอกหน่อยเถอะ
ไม่บอกตอนนี้เราอยู่ข้างบนข้างบนนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ารู้แล้วอยู่ข้างบนใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเราจะต้องหนีเฮ้ยอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โหข้างล่างกลายเป็นขนมปังสีดำถูกปิ้งไปหมดแล้ว
เหลือแค่สี่คนเท่านั้นเองที่ยังไม่ดำ
ที่ยังไม่เป็นขนมปังปิ้งใช่เปล่า
หาไม่เจออยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนตอนนี้เราจะต้องซ่อนแอบอยู่นะเฮ้ยอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใครมา
ไม่ใช่พี่เอกพี่เอกอยู่ตรงนี้
อย่าแล้วตอนนี้เหลือสามคนที่ยังไม่ถูกเป็นขนมปังปิ้งนะพวกเรา
เจอพี่ฝนแล้ว
ไหนอ่ะใครใครเจอเรา
เจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราจะต้องวิ่งหนี
หายไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ตอนนี้เหลืออยู่สามคนที่ยังไม่ถูกเป็นขนมปังปิ้งเพราะฉะนั้นเราจะต้องซ่อนแอบให้เรียบร้อย
เหลืออีกแค่สี่สิบห้าวินาที
สี่สิบห้าวินาทีพวกเราจะต้องเป็นผู้รอดชีวิตให้ได้แหละ
อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
นี่นายดูข้างล่างนั้นสิข้างล่างมีแต่ขนมปังปิ้งเต็มไปหมดเลย
จริงหรือเปล่าอยู่ข้างบนกันใช่ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเพื่อนใช้ skill พิเศษปล่อยหมอกป้องกันพวกเราไม่ให้ถูกคนเห็น
มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยตอนนี้เห็นแต่หมอกสีขาวๆเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้เพื่อนของเรากำลังช่วยกันอยู่
พี่เอกเห็นพี่ฝนแล้ว
เห็นตอนไหนพี่ฝนแอบดี
นี่ไงกำลังกระโดดมา
ไหนอ่ะ
นี่ไงเจอคุณสีเขียวๆข้างหน้าด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนแย่แล้วพวกเรารีบหนีเร็วเข้าก่อนที่จะกลายเป็นขนมปังปิ้ง
ไปไหนมาเป็นขนมปังปิ้งด้วยกันก่อน
ไม่เป็นยังไงก็ไม่เป็นต้องแอบซ่อนก่อนดีนะตอนนี้รอดชีวิตเหลือเวลาอีกสองวินาที
เออ ไม่ทันแล้ว
เย้ในที่สุดพี่ฝนก็เป็นผู้รอดชีวิตไม่กลายเป็นขนมปังปิ้งแล้ว
โอ้พี่ฝนรอดชีวิตแต่พี่เอกจัดการเพื่อนได้หลายคนเลย
โอ้โห งั้นหมายความว่าเกมเนี้ยเราจะต้องออกตามหาเพื่อนแล้วก็ทำให้กลายเป็นขนมปังปิ้งใช่หรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นทีมไหนเท่านั้นเอง
อ๋อมีการแบ่งสองทีมด้วยสุดยอดไปเลยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนสังเกตเห็นว่าพี่เอกมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปด้วยนะ
อ๋อเขาให้ของมาด้วยพี่ฝน
อ๋อนี่ไงเรามีคริสตัลด้วยแฮะ
แล้วทำไมอยู่ที่หน้าอย่างเงี้ย
โอ้น่ารักจังเลยเออเดี๋ยวก่อนมีอะไรบางอย่างอีกโอ้นี่ไงมีหน้าไฟด้วย
พี่เอกว่าแบบนี้ดีกว่า
ไหนอ่ะ
นี่ไงปลาวาฬ
มีปลาวาฬด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ปลาวาฬอย่างเท่เลยพี่ฝนอยากได้บ้างจัง
ตอนนี้เราไปเล่นด่านอื่นกันต่อดีกว่า
เฮ้ยอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนโอ้พี่ฝนยังเป็นขนมปังธรรมดาอยู่อยากเป็นขนมปังปิ้งบ้างแบบนี้ขอพลังหน่อย
อยู่เฉยๆนะ
<laughs> ตอนนี้เป็นขนมปังปิ้งเรียบร้อยแล้วนี้
โอ พี่ฝน่โดนปิ้งเหมือนพี่เอกแล้วเนี่ย
คราวนี้เราจะต้องไปจัดการเพื่อนให้กลายเป็นขนมปังปิ้งแสนอร่อยเหมือนเรา
หายไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
มีตอนนี้พี่ฝนจัดการได้หลายคนเหมือนกัน
โอ้พี่เอกรู้สึกว่าตอนนี้วิ่งกันให้มั่วไปหมดเลย
ตอนนี้วิ่งหนีกันใหญ่นี่แน่เจอแล้ว
โอ้โหแป๊บเดียวเหลือแค่เก้าเองฝั่งนู้นนะ
เหลือเก้าคนเองอะเหรอ
ใช่แล้วพวกเราวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยพวกเขาโดนปิ้งกันไปเยอะแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงจงเป็นขนมปังปิ้งแสนอร่อย
อือหือ
จัดการเลยนี่นี่เดี๋ยวขอตามคนนี้ก่อน
เหลือแปดแล้วงั้นเหรอ
เดี๋ยวขอตามแบบไม่ลดละหายไปไหนแล้วนี่เพื่อนหายไปไหนแล้ว
เขากระโดดขึ้นข้างบนกันหมดเลยพี่ฝน
กระโดดขึ้นข้างบนอ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่จงเป็นขนมปังปิ้งแสนอร่อย
แล้วพี่ฝนอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนเลยมองหาใครไม่เจอเหรอ
อ๋อเจอแล้วเมื่อกี้
นี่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  เดี๋ยวก่อนนี่เจอแล้วนี่
ไปไหนแล้วอ่ะ
คนนี้เขาแอบอยู่อืออืออือกลายเป็นขนมปังปิ้งแล้ว
อ๋อเขาอยู่ชั้นสองนี่เอง
ใช่แล้วเขาซ่อนแอบพวกเราอยู่นี่ต้องวิ่งตาม
เขาวิ่งวิ่งออกไปไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเพื่อนรอเราเดี๋ยวกลายเป็นขนมปังปิ้งแบบเราซะดีๆ
พี่เอกหาพี่ฝนไม่เจอพี่ฝนอยู่ตรงไหนอะ
พี่ฝนอยู่ข้างล่างเนี่ยหาเพื่อนไม่เจอเหมือนกันยังมีอีกหนึ่งคนที่ยังไม่กลายเป็นขนมปังปิ้งเขาแอบไปซ่อนอยู่ตรงไหนนะ
เขาอยู่บนสุดพี่ฝน
อยู่บ้านสุดเลยเหรอ
นี่ไงเขาวิ่งลงไปชั้นอื่นแล้วอะ
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะยังหาไม่เจอเหรอ
ลงไปชั้นสองแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
หาไม่เจออ่ะ
อ๋อเขาไปไหนแล้วอ่ะ
เพราะตอนนี้เขาปล่อยพลังสุดยอดการซ่อนแอบออกมา
เขาปล่อยหมอกออกมาอย่างนี้จะมองเห็นได้ไงอ่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลยพวกเรา
หาไม่เจอจริงๆอยู่ชั้นสามหรือเปล่านะ
เขาหายไปไหนของเขากันแน่เนี่ย
โหเพื่อนคนนี้แอบเก่งมากๆเลยอะ
ดูสิกลายเป็นขนมปังปิ้งกันเกือบหมดแล้วเหลืออยู่คนเดียวเป็นไปได้ยังไง
เหลือแค่สิบวิเองจะไปหาเจอได้ยังไงอ่ะ
หาไม่เจอจริงๆพวกเรานับถอยหลังแล้วห้าสี่สามสองหมดเวลา
โอ้โหเพื่อนสุดยอดเลยนายเนี่ย
เพื่อนแอบเก่งมากๆเลยไหนไหนขอดูหน่อยซิคนไหนที่แอบเก่งอ๋อนี่ไงคนนี้แล้วที่สำคัญนะพี่ฝนจัดการเพื่อนไปได้หลายคนล่ะ
พี่ฝนนี่เอง
เดี๋ยว มาต่อไปแบบนี้เราจะต้องหนีซะแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในสวนสาธารณะนะพี่ฝนนะ
สวนสาธารณะงั้นเหรอ
แล้วพี่ฝนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอกได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าบอกแล้วว่าตอนนี้พี่เอกกลายเป็นขนมปังปิ้งงั้นเหรอ
เฮ้ยไม่บอก
ไม่บอกเหมือนกันเดี๋ยวแอบก่อน หาที่แอบก่อนพวกเรา
นี่พี่เอกบินมาแล้ว
บินมาแล้วบินมาจากตรงไหนอ่ะ
บินมาจากข้างหลังเมื่อกี้นี่ไง
จริงเหรอ นี่ตอนนี้ไม่มีใครสังเกตเห็นเราเพราะเราซ่อนแอบเก่งมาก
อ้าวแล้วไปแอบอยู่ข้างบนคนเดียว
ถูกต้องแล้วโอ้โหดูข้างล่างนั่นสิกลายเป็นขนมปังหมดแล้ว
ช่วยด้วย
เอาละ skill ปล่อยพลังการมองไม่เห็นของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
พี่ฝนไปไหนแล้วขอแอบด้วยคน
ไม่บอก
ไม่บอกได้ไงพี่เอกเป็นขนมปังธรรมดา
<laughs> เดี๋ยวจริงเหรอขนมปังธรรมดาจริงเหรอ
จริง โอ้โหโดนล้อมโดนล้อม
โดนล้อมจริงเหรอ
โดนล้อมอยู่ตรงมุมนี่ไง
มุมไหนนะยังหาไม่เจอล่ะ
บอกว่าอยู่ตรงมุมไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสลับจอไม่ได้ทุกคนตอนนี้เพื่อนเยอะมากเลยขอบอก
ทำไงดี
แอบไปก่อนก็แล้วกันเฮ้อเฮ้อเดี๋ยวก่อนมีลูกอะไรก็ไม่รู้กระโดดลงมาทำให้เรากลายเป็นขนมปังปิ้งได้เหมือนกัน
อ๋ออันนั้นเหรอมันกระโดดลงมาจากเขาเรียกว่าอะไรภูเขาไฟ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
อย่างนี้ต้องแอบก่อนแล้ว นี่นายฉันเจอขนมปังปิ้งแถวนี้อร่อยมากเลยขอกินสักคำหนึ่งได้หรือเปล่า
ทำยังไงดีอะตอนนี้พี่ฝน
ทำไงอ่ะเฮ้ย
เพราะว่าพี่เอกเป็นขนมปัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โห ว่าแล้วเชียวนั่นพี่เอกจริงๆเหรอ
<laughs> ใช่แล้วไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนั่นไงพี่เอก
ฮะ
ฮะอย่าแล้วต้องหนี
หยุดก่อน
ใครจะไปอยู่
เพราะว่าพี่ฝนไปทางนั้นแล้วทุกคนรีบวิ่งเข้าไปเร็วเข้า
โอ้โหเจอภูเขาไฟอีกต่างหาก
ฮะอยู่ไหนแล้ววะ
โอ้โหตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอชาร์จพลังเดี๋ยวจะกลายเป็นขนมปังปิ้งบ้างอืดอ๋อหมดเวลาแล้วเหรอ
แล้วพี่ฝนกระโดดลงมาชาร์จพลังทำไมเหลือคนสุดท้าย
เดี๋ยวจริงเหรอ
จริง
อ๋อน่าเสียดายจังเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวนี้นะพี่ฝนจะซ่อนแอบแล้วก็จะกลายเป็นขนมปังปิ้งสุดเก่งให้ได้แหละ
พี่เอกไม่อยากเป็นตัวสีดำแล้วอ่ะ
ตอนนี้พี่ฝนกลายเป็นอันนี้แล้วขนมปังปิ้งสุดเก่ง
อย่าเข้ามา
มาแล้วมาแล้วทุกคนเนี่ยตอนนี้เราจะต้องนี่เลยไปจัดการเพื่อนล่ะ
อย่าเข้ามานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่นี่นี่คนนี้วิ่งมาหาเราพอดี
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตรงนั้นกำลังวิ่งหนีไปนี่จัดการเย้ได้แล้ว
อย่าเข้ามานะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างๆ
อ๋ออยู่ข้างหลังพี่เอกกลายเป็นขนมปังปิ้งไปแล้วนี่นา เนี่ยพี่ฝนจะไปจัดการข้างหน้าโธ่หมดเวลาซะแล้ว
โอ้เพื่อนจัดการกันไวมากเลยอ่ะ
พ่อเพื่อนอย่างเก่งเลยอะขอบอก
ทำยังไงดีอ่ะพี่ฝน
ฮะทำยังไงดีไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้นะดูเหมือนว่าพี่ฝนจะได้อะไรมาบางอย่างพิเศษด้วยล่ะ
ได้อะไรมา
น่าจะเป็น คุณฉลามหรือเปล่า
ไม่ใช่ฉลามปลาวาฬ
ไหนอ่ะ
นั่นไง
อ๋อนี่ไงได้มาแล้วจริงด้วย
ใช่แล้วด่านปลาวาฬเราก็จะได้ปลาวาฬมา
นี่ไงน่ารักจังเลยอ่ะ
เที่ยวเปล่าขนมปังปลาวาฬ
อ้อขนมปังหน้าปลาวาฬนี่โอ้อย่างเท่เลยนะขอบอก
ไปดูในเมืองกันไหม
ดูในเมืองทำไมอ่ะ
ในเมืองเนี่ยมีของอยู่เยอะแยะมากมายนะ
จริงเหรอดูท่าจะไม่ทันแล้วหมดเวลา
หมดเวลาอีกแล้วเหรอ
<laughs> ตอนนี้พี่ฝนกลายเป็นขนมปังปิ้งสุดแกงมาแล้ว
อย่าเข้ามานะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตามคนนี้ก่อนนี่นี่ชาร์จพลัง
แอบตรงนี้ดีกว่าชัวร์ที่สุดแล้ว
เน่ตอนนี้กระโดดขึ้นมาด้านบนมีใครยังไม่ถูกปิ้งบ้างอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไง
มีพี่เอกนี่ไง อย่าเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวฮึฮึโดดไม่ถึงโดดไม่ถึงฮึบเอาใหม่ฮึบนี่ชาร์จพลังปือ
คนนั้นไม่ใช่พี่เอกนะเพราะว่าพี่เอกหนีไปนานแล้ว
นี่ตอนนี้เหลือสามคนที่ยังไม่ถูกปิ้งอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนนะหาไม่เจอ
ถ้าแอบตรงนี้คงไม่เป็นไรละมั้ง
ขนมปังอยู่ไหนจ๊ะ
ขนมปังอยู่ไหนอะพี่ฝน
อยู่ไหนก็ไม่รู้พวกเรา
นี่ไงแอบตรงนี้เนียนสุดๆเลย
หาไม่เจอแล้ว
ไม่เจอหรอกเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะมองเห็นยาก
โอ้เพื่อนเขาแอบกันเก่งใช่ไหมอ๋อนี่ไงเจอแล
เฮ้ย้เข้ามาจากไหนเนี่ย
ว เจอแล้ว
อุตส่าห์แอบยืนเนียนๆ
เจอแล้วทุกคนนี่ไปแล้วไปแล้วเพกหนีไปแล้ว
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอ
โอ้มีคนปล่อยหมอกเออช่วยด้วยเหลือคนเดียวช่วยด้วย
หาไม่เจอพวกเราไปไหนแล้ว
อยู่ทำไมอยู่ไปก็ตุยกันพอดี
อยู่ไหนแล้วพวกเราหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย
ไม่บอกหรอก
โอ้โหดูท่าทางพี่เอกจะเป็นคนแอบได้เนียนที่สุดนะพวกเรา
ไม่บอก
ไม่บอกจริงเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ช่วยด้ว
เจอแล้วอืมอืมหมดพอดี
ย โถ่เอ้ย
ในที่สุดพี่ฝนก็เป็นฝ่ายชนะ
ไม่ไหวจริงๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนโอ้โหคราวนี้ต้องแอบ ต้องแอบแล้วคราวนี้
พี่ฝนอยู่ตรงไหนอะ
ไม่บอกเรื่องอะไรจะบอก
บอกหน่อยเถอะ
ไม่บอก
พี่เอกว่าพี่เอกเห็นแล้ว
ไหนอ่ะ
เดี๋ยววิ่งไปหาแป๊บหนึ่ง
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> มาแล้ว
อ๋อต้องหนีก่อน
ไปไหนแล้วอะ
หนีดิ
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
อ่ะเรากระโดดกลับหลังมา
เดี๋ยวก่อนนะ
เราฉลาด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวทุกคนซ่อนแอบให้ดีนะ
อยู่ตรงไหน
ไม่บอก
อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เรายังไม่ถูกจัดการอยู่ที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์พอดี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอ
ใช่แล้วศูนย์เปอร์เซ็นต์อย่างเก่งเลย
เมื่อกี้มองเห็นอยู่ตรงนี้นี่นะ
เราอยู่นี่ไม่มีใครเห็นเรา
เมื่อกี้ตอนที่พี่เอกตกลงไปในลาวาพี่เอกยังเห็นอยู่เลย
ไม่มีใครเห็นเราหรอก
อืมเดี๋ยวก่อน
เราซ่อนแอบเก่ง
เห็นแล้ว
<laughs> ตามมาทำไม
ตามดิไม่ตามได้ไงอ่ะ
เราจะต้องหนีโอ้โหตอนนี้เหลือเราเป็นคนสุดท้ายแล้วงั้นเหรอ
ก็เหลือคนเดียวนี่พี่เอกอุตส่าห์หาเพื่อนมาช่วยแล้วเนี่ย
เออเออเออแย่แล้ว
จัดการเลยทุกคน
โอ้โหในที่สุดเราก็ถูกจัดการแต่เราหนีเก่งที่สุดเราขอบอก
เออแต่ว่าพี่เอกเนี่ยพาเพื่อนมาได้เยอะสุดเลยเห็นเปล่า
อ๋องั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้พวกเราสนุกมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย